ต่อกันที่ข่าวนี้กันบ้างดีกว่าช่วงนี้ฮอตเวอร์นะ
ยังไงกับใคร
เออดิฉันเลยอยากจะให้ทุกคนมาร่วมกันโหวตในเพจบันเทิงไทยรัฐค่ะมาร่วมโหวตซุปตากันดีกว่าว่าทุกซัมเมอร์แบบปีนี้นะคะจะมีใครเข้ารอบกันบ้างนะคะ
อืม ค่ะ ไปถึงอากาศมันร้อนก็ขอดูซิกพงซิกแพคหน่อย
เออ หาที่สุดของแต่ละฝ่ายนะหนุ่มสาวแปดคนค่ะส่งเข้าประกวดสี่ตัวท็อปก่อนผู้ชายนะคะหมากปริน
อ่า
ณัฐศักดาธรบี้ทัศภาคและกันกันตะถาวรค่ะส่วนฝ่ายหญิงค่ะมีรายชื่อตามมาติดๆเลยที่แฟนๆอยากจะเห็นมาในลุคเซ็กซี่มากที่สุดสี่สาวด้วยกันค่ะคิมเบอร์รี่ยาย่าอุรัสยาน้ำตาลชลิตาและใหม่ดาวิกาค่ะแฟนคลับนะคะอยากเห็นผลงานเซ็กซี่ของใครเพียงเข้าไปกดไลค์รูปภาพของซุปตาคนนั้นในเพจของบันเทิงไทยรัฐค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อแล้วกันนะคะว่าที่สุดของฝ่ายชายและที่สุดของฝ่ายหญิงนั้นจะเป็นใครค่ะรักใครชอบใครก็เข้าไปโหวตกันได้ในแฟนเพจของไทยรัฐนั่นเองค่ะ
ส่วนตัวแล้วตอนนี้เชียร์ยาย่านะคะเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเธอฮอตเวอร์เหลือเกิน inner เธอแบบเธอแรงมากเนี่ยเป็นไง
เออ ถ้าดิฉันโหวตได้สี่คนดิฉันกดโหวตให้เลยทั้งหญิงสี่คนแล้วก็ชายสี่คนรวม่เป็นแปดคนเลยค่ะ
นี เอออยากจะให้โชว์หุ่นทั้งหมดเลยนะคะซัมเมอร์นี้อ้าววันนี้นะคะเราต้องลาไปก่อนแล้วค่ะเดี๋ยวเจอเชอรี่ใหม่ในช่วงบ่ายๆเที่ยงๆนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ